ผลไม้เยอะเลยครับ ตรงนี้เป็นแอปเปิลลูกละ15 บาท องุ่น ลำไยส้ม แก้วมังกร 3 โล 100นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดบุรีรัมย์นะครับ ตลาดตอนเย็นนะครับ ผลไม้เยอะมากครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นพวกส้มโอนะครับ ส้มโอกล้วยนะครับ ส้มโอลูกใหญ่มากเลย แล้วก็ มีส้มแอปเปิลนะครับ ตรงนี้นะครับ มองจากด้านนอกนี่ตลาดใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวหาน้ำพริกปลาทูนะครับ อยากกินน้ำพริกปลาทู ดูร้านนี้ก่อนว่ามีน้ำพริกปลาทูหรือเปล่า แกงฟักทองก็มีขายนะครับ ป้าเขาบอกว่ามีแกงฟักทองด้วย ถุงละ20 บาทนะครับ 30 บาทก็มีนะครับ เดี๋ยวให้พี่ชายซื้อนะครับ เข้ามาด้านในตลาดใหญ่มากเลยครับ สะอาดด้วยนะครับ ตลาดใหญ่สะอาดนะครับ น่าเดินนะครับ คนก็มาเดินกันคึกคักเลย เพราะช่วงเย็นนะครับ อาหารก็เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นพวกปลาทูนะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกย่างนะครับ ปลาทูทอดนะครับ ตรงนี้ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินครับ ฝนตกแรงมากครับวันนี้ ตรงนี้เป็นขนมเทียนนะครับ ตรงนี้ขนมเทียนขนมวุ้นด้วย วุ้นมะพร้าวนะครับ ขนมเทียนไส้เค็มนะครับนี่5 บาทอันละ5 บาท
ไส้อะไร
อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องหนึ่ง30 บาทนะครับ
อันนี้ก็เรียกขนมอะไรครับ
ไส้หวานนะครับ
ขนมเทียน
ไส้หวานไส้เค็ม
ไส้เค็มนะ
ผลไม้เยอะมากครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็พวกแก้วมังกรลำไยนะครับ แตงโมนะครับ ลูกก็25 บาท30 35ตามไซส์นะครับ
เร็วทางนู้น
เอาเดี๋ยวซื้ออันนี้ก็ได้พี่ซื้อไป
โอ้ยซื้อแตงโม
สรุปแล้วก็จะซื้อแตงโมไปครับลูกหนึ่งนะครับ ลูกละ30 บาท อันนี้ไซส์กลางนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อปลาร้านนู่นดีกว่า ไม่ไงฮะ เจ้าอ่ะ ไปไหน เนี่ยซื้อปลาร้านนี้
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็จะมาซื้อไข่นะครับ เดี๋ยวให้พี่ชายเขาซื้อนะครับ เย็นนี้ก็น่าจะกินไข่เจียวนะครับ10 ฟอง43 บาท แล้วก็อีกไซส์หนึ่ง10 ฟอง40 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายพวกหอมกระเทียมนะครับ ข้าวสารนะครับ นี่ครับผงชูรสเกลือพวกนี้ไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ แล้วก็มีพวกผักด้วยนะครับ ตลาดใหญ่มากเลยครับน่าเดินนะครับ สะอาดนะครับ ตรงนี้ข้าวสารนะครับเขาขายเป็นกิโลนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกเครื่องแกงนะครับเนี่ย แกงเผ็ดแกงอะไรพวกนี้นะครับเครื่องแกงนะครับ ตลาดสะอาดมากนะครับ ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ใหญ่พอสมควรนะครับเดินก็เหนื่อยนะครับ
หาขนมจีนได้ป่ะ
มีผักผลไม้ก็เยอะนะครับ ของกินเยอะแยะมากมายนะครับไม่เลือกซื้อนะครับ
อืม
เดินมาเห็นกล้วยนะครับอันนี้กล้วยน่าจะเป็นกล้วยไข่นะครับ เดี๋ยวพอจะซื้อกล้วยไข่นะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่ชายเขาซื้อนะครับ พี่ชายซื้อกล้วยไข่ส่วนผม ซื้อกล้วยน้ำว้านะครับ แก้กรดไหลย้อนนะครับ
หรือว่าไหนดี
ตรงนี้ก็เป็นพวกแอปเปิลนะครับ ส้มนะครับองุ่นนะครับลำไยกล้วยก็มี ขายผลไม้เยอะครับตลาดนี้ เดินออกไปก็ยังมีผลไม้นะครับ ตอนนี้ก็จะเดินออกจากตลาดแล้วนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับตกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
น้ำเราไปซื้อร้านไอ้
มาเดินช่วง5 โมงนะครับ รถก็เยอะมากนะครับเหมือนกรุงเทพเลยครับรถติดนะครับ ขาเดินออกมาก็เจอผลไม้เหมือนเดิม มีข้าวหอมมะลิขายด้วย
เอาพวงหนึ่ง
ซื้อองุ่นครับ ซื้อองุ่นไปกินอีกวันนี้ นี่ครับพนักงานซื้อเขา ผมเป็นพนักงานกินนะครับ โลละ100นะครับองุ่นไร้เม็ดนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ